สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรื่องราวในชีวิตของคนเรา หากจะใคร่ครวญพิจารณาแล้วเราจะพบบทเรียนเสมอ บทเรียนบางอย่างต้องรีบเลียนแบบ บางอย่างไม่จำเป็นต้องเดินไปสู่ความผิดพลาดแบบนั้นนะครับ ในเรื่องราวของดาวิดกับซาอูลยังคงดำเนินไป หลังจากที่ซาอูลปฏิญาณว่าจะไม่ทำร้ายดาวิด หลังจากนั้นเขาก็กลับคำอีกนะครับ ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าได้บรรยายว่าดาวิดถูกปองร้าย หมายจะเอาชีวิตแต่ครั้งนี้พระเจ้าก็ปกป้องเขาด้วยมีคาลภรรยาของเขา และเมื่อผมได้อ่านพระธรรมตอนนี้แล้ว ทำให้ผมได้เรียนรู้วิธีผ่านความยากลำบากของดาวิด ในขณะที่เขาหลบหนีจากการตามหมายหัวนั้น ดาวิดผ่านช่วงเวลานั้นด้วยบทเพลงอธิษฐานคร่ำครวญ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเก้าครับ เป็นเรื่องน่าสนใจและเป็นคำถามสำหรับผมว่า แล้วเราล่ะ ผ่านปัญหา ผ่านความกลัว และความยากลำบากต่างๆนั้นได้อย่างไร พระธรรมสดุดีบทห้าสิบหก ข้อสามและสี่ เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจ ข้าพระองค์จะไม่กลัว เนื้อหนังจะทำอะไรข้าพระองค์ได้ พี่น้องครับ เรามนุษย์ตัวเล็กๆ แม้ว่าภายนอกจะดูแกร่งขนาดไหนก็ตาม จะมีบางสิ่งที่ทำให้เรากลัว แต่ขอให้เราจะเป็นเหมือนพระเจ้าตอนนี้ที่ได้ออกมาจากดาวิดเช่นกันนะครับ หากเรากลัวสิ่งที่ทำได้ และเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คือการใช้เวลากับพระเจ้า วางใจในการทรงไถ่และการช่วยเหลือของพระเจ้า ใช้เวลากับพระเจ้าของพระเจ้า พี่น้องครับ ให้เราเชื่อและมั่นใจว่าความทุกข์ในโลกนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ที่พระเยซูก็เคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วนะครับ ในเวลาของพระเจ้า พระองค์มีรางวัลที่เตรียมไว้ให้คนของพระองค์ และสิ่งนั้นคุ้มค่าจริงๆนะครับ ขอให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระคุณและความรัก พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระราชกิจของพระองค์ประจักษ์แจ้งแก่เรา การทรงสร้างของพระองค์ทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อำนาจ และพระองค์ทรงควบคุมครอบครองอยู่เหนือทุกอย่าง ขอพระเจ้าเมตตาที่จะไว้วางใจในพระองค์ ในเวลาที่เรากลัว เราจะนมัสการอธิษฐานสรรเสริญพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาที่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในเรื่องราวมากมายที่ในพระเจ้าของพระองค์จะทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้ามีวิธีการและการปกป้องของพระองค์พร้อมอยู่แล้วในวันที่เรายากลำบาก ขอพระเจ้าทรงโปรดนำให้เรามีความเชื่อและไว้วางใจพระองค์ในเวลาที่เราเจอความยากลำบากนั้น เราจะไม่เพ่งมองแค่ปัญหา เราจะเพ่งมองดูที่พระเจ้า และเราจะรอคอยการช่วยเหลือของพระองค์ด้วยความชื่นชมดีเสมอพระเจ้าค่ะขอให้เราเรียนรู้ว่าพระองค์มีเวลาของพระองค์ และขอให้เราจะอดทนรอคอยเวลาของพระองค์ได้ ขอทรงโปรดนำด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ